เอาละครับไปกันต่อครับไปกันต่อน้องอีกสองชุดเรื่อยๆ รอบนี้ลุงไม่มาเลยว่ะคุณผู้ชม ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆโอ้ น้อง เออ ต้องเรียกบังเรียกน้องไม่ค่อยออก ขอสักสามไปบัง ขอสักสามไป ให้ อ่าแต่คัสซีนี้โอเคบังอย่างนี้สวย อ่าแล้วอาวุธเอามืดดีอย่างเงี้ย เฮ้ยน้ำได้อยู่น้ำพอใช้ไง เออ เปิดกันเรื่อยๆเปิดกันยาวๆนะครับ รอบนี้เป็นอาวุธของ engineer นะครับ ตอนนี้เราต้องเร่งเอาการันตีแล้วเพราะว่า ของมันครบละเหลือแต่ของพวกลุงพวกอะไรอย่างเดียวละตอนนี้ พวกสี่ดาวครบหมดแล้ว ขาดแค่อาวุธลุงนิดหน่อย ไป แล้ว อาวุธหรือเปล่า ช่วงนี้อาวุธมาบ่อยแล้วอาวุธมาอีกแล้วไปกันต่อครับอย่าไปท้อน้องเฮียลมมาไม่พัก อือหือ รอบนี้แห้งจัดคนดู บางมันไม่มาเลยว่ะคนดู บางไม่เอาเลย อ่ะไม่เป็นไรเอ้ยการันตีพี่ขอมืดแค่นั้นบาง มืดกับแสง ไม่ก็เสื้อเลือด ขอแค่นี้ บางโชว์ไปบางบางมึงโชว์ไปไม่งั้นแชทกูล่อมึงแน่ เสื้อ เลือด อืมก็ได้อยู่นะไป เฮ้ย บังเอาให้ คัดซีนโอ้โหบังเฮียใจร้ายเกินโอ้โหกะกูออกลบเลยมั้งเนี่ย ครบเลย ดัน ซี พี ถึง เก้าแสน อืม แล้วก็อาจจะถึงนะ เดี๋ยวดูก่อน อาจจะถึงล้านด้วยซ้ำ เอ้ยถ้าถึงล้านต้องไปตีบวกยี่สิบเอ็ด มืดไปบางรอบนี้มืดไปบาง เมื่อกี้เองให้แสงข้ามาละ รอบนี้ข้าขอมืดบ้างละกัน มันจะได้แบบถั่วเฉลี่ยไงเพราะว่ามันเกลือไง แฟลบาง เอางี้ถ้าเป็นชุดก็ขอชุดเลือดเหมือนเดิม อ่ะแล้วบังให้อาวุธ แล้วบังมันจัดแสงให้อีกอันเนี่ยบังบอก เคลียร์ของก่อนกระเป๋าเต็ม ไอ้เฮียต้องนานเพิ่งผ่านไปสองแสน เป็นชั่วโมงเพิ่งผ่านไปสองแสนแต่ตอนนี้จะคล่องแล้วตอนนี้จะคล่องแล้วไปครับ ตอนนี้ไวแล้วตอนนี้ไวแล้ว แล้วบังเอาให้ ชุด เลือด โอ้ยถุงมือ skill ผมไม่รู้ว่า engineer ใช้ถุงมือไหนถึงจะ work ส่วนตัวนะอันนี้ work สุดสำหรับสาย sup พวก skill รองมันอะพวก heal พวกอะไรต่างๆอะมันจะเป็น skill นี้ผมว่าอันเนี้ย work ที่สุดแล้วสำหรับ engineer แต่ผมเองก็ยังไม่เคยเล่นก็เลยไม่รู้ว่าความจริงแล้ว engineer จุดแข็งมันคืออะไร อือหือบังมารัวแต่บังไม่ลุงให้แล้ว บังลุงให้ทีเดียวเองเหรอ หนึ่ง เอ็ม เพชรก็ประมาณ ห้าหกแสนบาทครับประมาณนั้น แล้วคุณไม่ดูไงรอบนี้โอเคไฟก็ยังดีวะไฟยังแห้งอยู่ เงียบเงียบ มืดจะมารัวๆหลังเที่ยงคืนอ่ะพูดแค่นั้นแหละ โอ้บางโลนี้ลุงไม่มาเลยว่ะ โอ้โหแต่สายแต่รัวเลยอ่ะบางมาแบบบางมาไม่หยุดอ่ะ บางกูเอาจัด แต่บางกูไม่คัดซีเลย เฮ้ยบาง ที่มึงของจริงนะ อาวุธมืด ค้างอีกแล้วเริ่มค้างอีกแล้ว ยาวๆครับอยู่กันยาวๆ ค่ำคืนนี้ เริ่มแล้วว่ะมันเริ่มแล้วว่ะเดี๋ยวจบโลนี้ต้องอาจจะต้องพักถ้าแบบ ของดีไม่มา แล้วบังเอาให้แล้วครับบังเริ่มมา อาวุธโอ้โหเป็นชุด เสื้อ โอ้ยรองเท้านี้ก็ ไม่ได้ใช้แล้วอ่ะผมว่าแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ตอนนี้คนเริ่มมาทำรองเท้าวิ่งกันแทบทุกคนละ เฮ้ย บางมันเอาอีกแล้วนะ แล้วบางจัดแสงให้อีกหนึ่ง คนดูอาจจะปวดหัวเลยนะเพราะว่า <laughs> มันค้างอ่ะผมต้องกด เช่นนี่เลทเดียวกับมืดนะแต่ออกแต่แสงไอเวน โอ้ย รหัสใครครับพี่รหัสพี่เติ้ลตัวเด็กอะดิเขาไม่ทำแล้วตัวหลงตัวหลักอะ ไปกันต่อ คัด เฮีย โหไม่คัดต่อบัง ชุดว่ะ อือหือ อือหือมาละ มาละ ชุดอีกแล้ว โอ้โห อยากได้เสื้อเลือดแล้วตอนนี้อยากได้แต่เสื้อเลือดละ ขออนุญาตเสยผมสองทีนะครับ ชุดอีกแล้วไอ้อันนี้เลือดละอันนี้เลือดละ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเออ โอ้ยบางเอามืดมาให้ก่อนเที่ยงคืนว่ะน้อง อ้าวชุดอ๋อเอาเลือดเอาไปก่อนเอาเลือดไปก่อนพี่เอาเลือดไปสองตัวบางเขาว่า เออ เอ้ยบางเองเกินไปหรือเปล่า ห้าลุง ล่านี้บางเอามืดมาให้บางบอกเอาน้ำไปก่อนใจเย็น บางบอกมืดมันยาก เฮียแล้วการันตีรอบนี้ เออถ้าการันตีอ่ะมืดออกให้ได้บางบอกถ้าเป็นการันตีอ่ะเดี๋ยวเอามืดให้ อืมบางเอาเสื้อเลือดให้อีกแล้ว เดี๋ยวมันจะตันก่อนเลยดิบัง มาเอาหมวกไปแล้วกันพี่ อันนี้เขาอยู่ไหนอะนี่ฟาร์มที่ไหนอะ ชั้นไหนเนี่ย ชั้นสวรรค์ปะเนี่ย